ช่วงที่ลูกนกเนี่ยเขาใกล้จะฟักออกจากไข่นะคะ เขาก็จะมีถุงไข่แดงค่ะ ที่จะคอยดูดซึมเข้าไปในช่องท้องของเขา ซึ่งถุงไข่แดงเนี้ยค่ะ ก็จะมีทั้งสารอาหารแล้วก็ภูมิคุ้มกันให้กับลูกนกค่ะ แล้วจุดเชื่อมต่อระหว่างถุงไข่แดงกับช่องท้องของลูกนกเนี่ยค่ะ จุดตรงนี้เนี่ยก็คือสะดือของลูกนกนั่นเองค่ะ ซึ่งจะทำหน้าที่คล้ายๆกับสะดือของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วไปเลยล่ะค่ะ และบริเวณสะดือของเขานี่เองค่ะ ก็พบว่าเป็นบริเวณที่มีโอกาสติดเชื้อได้สูงมากๆเลย เพราะว่าลูกนกวัยที่เขาเนี่ยยังขนคุมได้ไม่เต็มที่ ร่างกายของเขาเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ อีกทั้งเนี่ยเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันของเขาก็ยังพัฒนาได้ไม่เต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ควรที่จะใส่ใจการเลี้ยงนกตรงนี้ด้วยค่ะ โดยเฉพาะเรื่องของวัสดุที่ใช้ในการรองตัวลูกนกอะค่ะ จะต้องคอยทำความสะอาดอยู่เสมอเลย เพราะว่าถ้าลูกนกเนี่ยนอนลงบน วัสดุรองตัวที่มีการสะสมทั้งอึทั้งฉี่แล้วก็มีการหมักหมมทั้งเชื้อโรคเนี่ยสะดือของเขาก็จะสัมผัสกับตรงนี้ได้ ตลอดเวลาทำให้นกเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายมากๆเลยล่ะค่ะ